นับตั้งแต่ที่ปัญหาวิกฤตการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยและก็กัมพูเชียปะทุขึ้นในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ต้องยอมรับว่าในความขัดแย้งในครั้งนี้กองทัพของไทยพวกเขาก็ได้มีการนำใช้ระบบอาวุธไปเป็นจำนวนหลาย ในการนำมาปะทะกันกับกองทัพของกัมพูเชีย โดยเฉพาะแม่นภาคส่วนของกองทัพอากาศ ที่มีการนำใช้เครื่องบินรบขับไล่และก็ติดลูกระเบิดแบบต่างๆ เข้าทำการโจมตีฐานที่มั่นของกองทัพกัมพูเชีย ซึ่งตามรายงานระบุว่ากองทัพอากาศของไทยมีการหย่อนระเบิดเป็นจำนวนหลายกว่า สองร้อย ลูก ในความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆประมาณหนึ่งอาทิตย์ และด้วยเหตุผลดังกล่าวมันก็บ่แปลกที่กองทัพของไทย อาจจะมีความต้องการในการเฮ็ดเติมสต็อกบรรดาคลังอาวุธของตนเองให้เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะแม้ในส่วนของลูกระเบิด ขนาด ห้าร้อย ปอนด์ ซึ่งจากข้อมูลล่าสุดที่ได้รับการเปิดเผย ระบุว่าในปัจจุบันภาคส่วนกองทัพอากาศของไทยได้มีการประกาศในการจัดซื้อจัดหาระบบอาวุธอุปกรณ์ชุดใหม่ ซึ่งมีมูลค่าหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ ในส่วนดังกล่าวจะเป็นประเภทของลูกระเบิด ซึ่งก็ถือว่ายังเป็นหนึ่งในงบประมาณสำหรับการจัดหาระบบอาวุธในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็ประกอบไปด้วย ตัวจุดชนวนระเบิดในรุ่นของ เอฟ เอ็ม ยู หนึ่งห้าสอง เอ บี ซึ่งมีการประกาศในการจัดซื้อจัดหาไปจำนวนสูงถึง เจ็ดสิบ ระบบ ในงบประมาณปี หกแปด คิดเป็น ห้าสิบเอ็ด ล้านบาท หรือประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ โดยฟิวส์จุดระเบิดในรุ่นของ เอฟ เอ็ม ยู หนึ่งห้าสอง เอ บี เป็นฟิวส์ระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถตั้งค่าโหมดการทำงานได้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วฟิวส์ระเบิดรุ่นดังกล่าวจะถูกนำเอามาใช้กับระเบิดในตระกูล เอ็ม เค แปดสิบ เอ็ม เค แปดสิบสอง ซึ่งใช้สำหรับลูกระเบิดที่มีขีดความสามารถในการนำวิถีโดย จี พี เอส เลเซอร์ หรือการกำหนดเป้าหมายผ่านทางระบบดาวเทียม ซึ่งเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ากองทัพของไทยได้มีการเพิ่มจำนวนการนำใช้ ประเภทของลูกระเบิดที่มีขีดความสามารถในการนำมาโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูงแบบเฉพาะจุด ซึ่งยังได้สะท้อนให้เห็นว่าความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอาจจะมีความรุนแรงและก็ดุเดือดยิ่งขึ้น ซึ่งกองทัพของไทยต้องการระบบอาวุธที่มีประสิทธิภาพ มีความแม่นยำที่เหนือชั้นกว่า และนอกจากนี้กองทัพอากาศของไทยก็ยังได้มีการจัดซื้อฟิวส์จุดระเบิดในรุ่นของ เอฟ เอ็ม ยู หนึ่งสามเก้า เอ บี ซึ่งก็เป็นฟิวส์ระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถตั้งค่าการทำงาน ເຊິ່ງອອກແບບສຳລັບການນຳມາໃຊ້ກັບລູກລະເບີດໃນຕະກຸນ ເອັມ ເຄ ແປດສິບ ເອັມ ເຄ ແປດສິບສອງ ແຕ່ວ່າສິ່ງທີ່ແຕກຕ່າງອອກໄປຈາກ เอฟ เอ็ม ยู หนึ่งห้าสอง ก็คือ ฟิวส์จุดระเบิดในรุ่นนี้จะออกแบบสำหรับการนำใช้กับลูกระเบิดทั้งแบบนำวิถีและก็แบบบ่นำวิถี ซึ่งกองทัพอากาศของไทยมีการสั่งซื้อไปจำนวนประมาณ สี่สิบสี่ ระบบ คิดเป็นประมาณ สามสิบสอง ล้านบาท หรือประมาณ หนึ่ง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และนอกจากนี้กองทัพอากาศของไทยก็ยังได้มีการสั่งซื้อเครื่องมือหรืออุปกรณ์เสริมที่ใช้ในการติดประกอบกับลูกระเบิดขนาด ห้าร้อย ปอนด์ ในงบประมาณสูงถึง สามสิบสาม ล้านบาท ซึ่งการจัดซื้อในส่วนดังกล่าวแม่นลูกระเบิดที่จะนำเอามาใช้กับเครื่องบินรบขับไล่ในตระกูล JAS สามสิบเก้า Gripen ที่มีการนำเข้าจากทางสวีเดน และเมื่อมาถึงจุดนี้หลายคนนั้นก็อาจจะยังสงสัยว่าโครงการการจัดซื้อจัดหาฟิวส์จุดระเบิดในรุ่นดังกล่าวของกองทัพอากาศของไทย เป็นการจัดซื้อกับบริษัทต่างประเทศ หรือเป็นการจัดซื้อกับบริษัทที่มีการพัฒนาอยู่ในประเทศของไทยเอง ซึ่งในประเด็นดังกล่าว ทางแอดมินจะขออธิบายให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้และก็เข้าใจกันอย่างละเอียด ระบบอาวุธบางชนิดที่มีการคิดค้นพัฒนาวิจัย ขึ้นอยู่ในประเทศไทยนั้นบางส่วนแม่นยังเป็นสิทธิบัตรของบริษัทต่างประเทศ ซึ่งแน่นอนว่าในส่วนของการจัดซื้อจัดหาบางครั้งก็จะต้องมีการซื้อจากประเทศผู้ผลิตต้นทาง แต่ว่าการผลิตหรือว่าการประกอบระบบอาวุธอุปกรณ์บางชนิดก็ถือว่ามีการสร้างขึ้นอยู่ที่ประเทศไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอาวุธบางชนิดก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องมีการสั่งซื้อนำเข้าจากต่างประเทศ อย่างเช่นประเภทของฟิวส์จุดระเบิดที่มีประสิทธิภาพสูง มีความทันสมัย แบบอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถทำการตั้งค่าการทำงานได้ ซึ่งกองทัพของไทยยังมีความจำเป็นที่จะต้องมีการสั่งซื้อนำเข้าอุปกรณ์ดังกล่าว แต่ว่าในส่วนที่เป็นความสำเร็จสำหรับภาคส่วนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยก็คือกรมสรรพาวุธทหารอากาศที่สามารถทำการคิดค้น พัฒนาวิจัยและก็ทำการเฮ็ดวิศวกรรมย้อนกลับ ลูกระเบิดอเนกประสงค์ขนาด ห้าร้อย ปอนด์ขึ้น ซึ่งปัจจุบันสามารถดำเนินการผลิตอยู่ในประเทศไทยได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบรรดาระเบิดเหล่านี้มีประสิทธิภาพมีความทันสมัยสูง และก็มีการผลิตขึ้นมารวมทั้งเอาไปใช้งานตัวจริงในความขัดแย้งในอดีตที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งอุปกรณ์บางชนิด กรมสรรพาวุธทหารอากาศของไทยเองก็มีการนำเข้าจากต่างประเทศโดยเฉพาะแม่นฟิวส์จุดระเบิด แต่ว่าในส่วนของลูกระเบิดถือว่ามีการผลิตขึ้นอยู่ที่ประเทศไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะแม่นระเบิดในตระกูล เอ็ม เค แปดสิบ แปดสิบเอ็ด และก็ แปดสิบส ง ซึ่งบรรดาลูกระเบิดเหล่านี้ถือว่าเป็นลูกระเบิดที่มีอานุภาพการทำลายล้างที่ว่าสูง แต่ว่าในปัจจุบันอีกหนึ่งสิ่งที่ทางด้านหน่วยงานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย กำลังดำเนินการพัฒนาก็คือการคิดค้นพัฒนาวิจัย ชุดคิดเพื่อติดลูกระเบิด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านความแม่นยำให้กับลูกระเบิดในตระกูล เอ็ม เค แปดสิบสอง โดยเฉพาะแม่นการค้นคว้าพัฒนาวิจัยระเบิดแบบ เค จี จี บี ร่วมกันกับทางเกาหลีใต้ โดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่ากองทัพของไทยมีการสั่งซื้อชุดคิด เค จี จี บี เพิ่มเติมจำนวนประมาณ สิบ ระบบ ซึ่งในประเด็นดังกล่าวหลายคนนั้นก็อาจจะสงสัยว่าระบบหรือว่าชุดคิด เค จี จี บี ที่ไทยสามารถดำเนินการผลิตขึ้นอยู่ในประเทศของไทย ด้วยเหตุใดจึงยังมีการซื้อจากเกาหลีใต้ ซึ่งในประเด็นดังกล่าวในความเป็นจริงแล้ว การพัฒนา เค จี จี บี แม่นการพัฒนาร่วมกันระหว่างบริษัทผลิตอาวุธของเกาหลีใต้และก็อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ซึ่งเป็นการพัฒนาร่วมกัน แต่ว่าในปัจจุบันนอกจากนี้กองทัพของไทยเองก็ยังมีการนำใช้หรือประจำการระเบิดขนาดหนักอย่างเช่น เอ็ม เค แปดสิบสี่ ที่มีอานุภาพการทำลายล้างสูง ซึ่งปัจจุบันระเบิดลูกดังกล่าวทางด้านหน่วยงานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยเองก็กำลังอยู่ในระหว่างการศึกษาค้นคว้าวิจัย ซึ่งก็มีแผนที่จะดำเนินการผลิตขึ้นอยู่ภายในประเทศในอนาคต แบบเดียวกันกับลูกระเบิดในตระกูล เอ็ม เค แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง และสิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือกองทัพของไทยจะนำใช้บรรดาระเบิดในตระกูล เอ็ม เค เหล่านี้ติดตั้งระบบการควบคุมหรือว่าชุดคิดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านความแม่นยำของมัน เนื่องจากว่าในปัจจุบันก็มีกระแสข่าวข่าวว่ากองทัพของไทยมีการสั่งซื้อชุดคิดควบคุมติดระเบิดที่มีประสิทธิภาพมีความแม่นยำสูง ซึ่งมีการสั่งซื้อจากอิสราเอลและเราจะมาเจาะลึกกันในคลิปหน้า